สวัสดีครับคุณ ตอนนี้แทบจะไม่เหลือความหวังสำหรับหลานชายของคุณแล้ว อาการของเขาทรุดอย่างรวดเร็วมากเลยครับ
เขาเหลือเวลาอีกนานแค่ไหนครับหมอ
อาจจะไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ทางที่ดีก็ควรเตรียมตัวเตรียมใจสำหรับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดด้วยนะครับ
บิลลี่ ตาคงเหลือวิธีสุดท้ายแล้วนะ
เฮ้ยมีคนยืนอยู่นั่นน่ะโปเห็นปะนู่นนู่นนู่นบนหัวนู่นน่ะ
ไหนวะ มึงอยากโดน crucifix กูเปล่าไอ้สัส มึงว่ากุญแจมันจะอยู่ที่ เออมึงแจ๋วเลยไอ้สัตว์แจ๋วไอ้เหี้ยมึงแจ๋วมึงแจ๋วมึงแจ๋วมึงเป็นผีแล้วมึงเก่งว่างั้น เฮ้ย
FBI open up เอาแย่เปิดดิไป
เชียเฮ้ย
กูสิบ
เออเอาค่อยคุย
ลูกชายของฉันป่วยได้โปรดช่วยฉันด้วย
เฮ้ยไม่ต้องห่วงไปครับคุณผู้หญิงไม่ว่ายังไงก็ตาม ลูกชายของคุณก็ตายอยู่ดีนั่นแหละ เปิดประตูเฮ้ยหมีหมี
ถ่ายรูปไปสวยไอ้
หมี
teddy bear teddy bear
This is a fat bear pizza โอ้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 
เฮ้ยมีหัวกะโหลกพ่อมึงไอสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกะโหลกพ่อมึงกะโหลกพ่อมึงกะโหลกพ่อ
กะโหลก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  โอ้ขนมพ่อมึง
จบเรื่องแบบผีไอ้เหี้ยไม่มีอะไรน่ากลัวบัตรหลวงเราคุยกับไอ้นี่ก่อน
โอเค
ปีเตอร์ไม่มันคือเปเตอร์
ปีเตอร์เขาอยู่ในห้องใต้ดินฉันมันปลอดภัยสำหรับเขา เปิดมาตุ้งแช
คุณสปิ
่
ตุ้งแจตุ้งแจตุ้เต้ตุ้เต้
ตุ้ง เอาประตูล็อกประตูล็อกมาดีเฮีย
เปิดมา ไอ้เหี้ยถึงแม้จะประตูจะล็อกแต่กูจะเปิดหน้ามึงไอ้สัตว์เขาออกมา
สวัสดีเบลลี่ พ่อแม่ของเธอกำลังเป็นห่วงเธอนะฉันมาที่นี่เพื่อช่วยคุณเธอนายมาทำอะไรทำไมนายถึงทำสิ่งนี้ล่ะทำไมนายถึงให้ฉันมาอยู่ที่นี่ต้องมาทำร้ายฉันด้วย
This
ตอนนี้ก็ถึงเวลาของฉันที่จะฆ่าแก
พ่อคะ คิดว่าคนพวกนั้นจะช่วยบิลลี่ได้ไหมอะ
ได้สิพ่อจ้างมาจากบริษัทชั้นนำเลยนะ
หนูรู้สึกไม่ค่อยดีอะ
โอ้ไม่ต้องห่วงไปนะลูกรัก คนพวกนี้มืออาชีพอยู่แล้ว
แต่หนูว่ามันดูรุนแรงเกินไปนะฮะพ่อ
ใช่ พ่อก็ว่างั้น เดี๋ยวพ่อค่อยไปคุยกับเขาให้ บางทีพ่ออาจจะมึงงงไปจ้างพวกบริษัทปลอมมาก็ได้ใครจะไป
<laughs> คุณส่งบิลลี่ไปสู่สุคติแล้วไอ้เหี้ยขอโทษนะพ่อแม่ไอ้เหี้ยหรือพ่อแม่อยากจะตามบิลลี่ไป
เฮ้ย เฮ้ย
บิลลี่ตามพ่อแม่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันปิดประตูมันขังเรา
ประตูโดนล็อก มันขังเราไว้ในนี้
บิลลี่บิลลี่
เฮ้ย มึงอยากกดปิดประตูรัวๆดิเชี่ย
บิลลี่
บิลลี่ แกทำอะไรน่ะ บิลลี่ ด้วย คำศักดิ์สิทธิ์ ฉันจะไม่ให้ความมืดมากัดกินแก ฉันรู้สึกแปลกๆจะโปรดช่วยฉันด้วย เฮ้ย ตอนนี้นายเป็นไงบ้างล่ะบิลลี่ ฉันไม่ใช่บิลลี่
ในที่สุดฉันก็เป็นอิสระ
พวกไอบิลลี่แม่งโดนผีเข้าว่ะ
ด้วยอำนาจของพระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าจะโลกนี้หรือโลกหน้ามึงจะโดนพวกกูกระทืบตรงนี้เนี่ยแหละ
เปิดไฟ
เฮ้ยบอสไฟไอ้เหี้ยมาตัดเข้ามา
มา
มามาเร็วตัวไหนจะหันมาไอ้เหี้ยมึงดันกู
เฮ้ย
มาตัวแดงแถวนี้
เฮ้ย
แต่แต่แน่ แต่ เฮ้ยมันต้องบวกแล้วเว้ยมันต้องบอสไฟไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มาอุ้ยจำนวนเยอะขึ้นมาดิเหี้ย
เฮีย เขาอยู่ที่นี่ เขาอยู่ที่นี่
เขาอยู่ที่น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 ี่
เขาอยู่ที่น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 ี่ ไหน นี่นี่นี่
นี่นี่นี่ตัวดำดำตัวดำดำตัวดำดำนี่นี่นี่
วิ่ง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 
นี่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 
วิ่ง โฟน
อะไรกูปัดเป่ามันไปแล้วไอ้เหี้ยจะวิ่งทำไมกูตีมันด้วย crucifix เลย
อย่าได้หวังมาสิงเพื่อนกูอีกผีเวน
<laughs> แกนี่มันโง่จริงๆแกคิดว่า crucifix น่าจะทำอะไรฉันได้หรือแกมันแค่เศษสวัสดิ์ส้นตีนมาได้น้อยชนชั้นล่างที่คิดว่าตัวเองเท่แล้วเบียวเป็นพระเอกว่างั้น <laughs> โอ้ ดูเหมือนเจ้าหมอนั่นจะมาแล้วนะ <laughs> แล้วไว้เจอกันไฮโจ
ไอ้เหี้ยตอนแรกก็ไฮโจละแต่ตอนนี้ไฮแจ็คมาแล้ว
เฮ้ยมันเกือบไปแล้วนะ แต่ว่าพวกเราก็ต้องไปหยุดบิลลี่ให้ได้ ฉันคือบาทหลวงเฮเรล่าดีนะที่ได้พบกับนายในที่สุดนะไฮโจ มากับฉันสิ เดี๋ยวฉันจะพาไปกำจัดพวกปีศาจด้วยกัน
โอเคเรากลายเป็นนักล่าอสูรละเพลงขึ้นเลย ดึงดึง
<laughs>
เอาละไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มยังอยู่เปล่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
โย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 
ไอ้หนุ่มมาเล่นดนตรีเร็ว
ไป คุยกับบาทหลวงอะ
มีกุญแจให้เก็บ yellow key เก็บมาละ
เฮ้ยเหรอเอ๊ะหรือว่ากุญแจนี้ใช้กับด้านล่างนี้วะเฮ้ย
เฮีย teddy bear เฮ้ย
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 กัน
จากจะโดนจากบิลลี่กลายเป็นเช็คบิลเลยอะ
<laughs> พร้อมไหม
ใครเราทำอะไรต่อ
ฉัน รอ มาตรงหน้าฉันพวกเราจะได้นำแกออกจากความมืด
จากบิลลี่มึงจะโดนพวกกู easy
<laughs> โอ้โหเฟรดดี้ฟาสเบอร์ มึงโดนกู
บิลลี่
It was at this moment he knew. He fucked up.
ไอ้เหี้ย
มึงโดนพวกกูเอาเฮ้ยมึงยิงเลยเหรอ
นัดเดียวโฟน
แล้วมึงยิงไปแล้วมันยังไม่มีเลือด ทำอะไรเนี่ยจากจะมัน easy ตอนนี้มันกลายเป็นเหี้ย
อย่าหวังที่จะได้เปิดโลกหลังความตายเถอะน่าเจ้าปีศาจ
ไม่
มึงเจ๋วเหรอมึงเจ๋วเหรอมึงเจ๋ว
พอกันที
โอ้โอ้ หืม ไอเวนนี่ปืนกูซื้อมาแพงนะเว้ยมึงต้องงัดกับกูหน่อยแหละทีนี้
ถ้าคิดว่าแน่กูเข้ามา
ลุงผมรัดคอมันไว้แล้ว
ทำได้ดีมาก
ตอนนี้แกทำให้ฉันโกรธ
โอเคไม่น่าดูหนังผีเยอะเลย ตอนนี้พวกเขายังโอเคดี แต่จะทำยังไงต่อละ เรื่องบังเอิญมันมีอยู่จริง
เอาล่ะฉันจะทำกับพวกแกยังไงดีนะ
เออไอ้เหี้ยแขนหายแขนหาย
โอเครู้งี้เลิกเล่นดีกว่า อาโปตอนนี้แหละ
ขอบคุณนะ ที่ช่วยผมไว้ แล้วก็ ผมขอโทษด้วย ไว้เจอกัน